เฮ้ย ไอ้ดิน
ว่าไงวะ
เรื่องที่เราโดนพวกไอ้โทกระทืบเมื่อวานเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาคืนนะเว้ย
เออแม่งทำเราแสบเลยอะ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปบอกพี่ปิ้น ให้มาช่วยนะ
เออเว้ยแต่พี่ปิ้นอยู่ไหนวะ
เหมือนว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อ่ะ เอ้ยนั่นไงร้านก๋วยเตี๋ยวที่พี่ปิ้นชอบมากิน
อ้าวไอ้ดินไปไหนมาวะ
ก็กำลังจะมาหาพี่นี่แหละ
อ้าวมีอะไรเหรอ
เมื่อวานพวกเราโดนลุมกระทืบดิพี่ พวกไอ้โทอ่ะแม่งพาพวกมาเยอะมากเลย ตอนนี้หลายคนก็ นอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ ยังไงพี่ก็ต้องช่วยพวกเราคืนนะ
พวกไอ้โทใช่ไหม
ไอพี่เอามันเลยไหม
ก็ไปเลยดิวะ
เฮ้ย ไอโท เมื่อวานเราหนักมือไปป่าววะ
มันก็ต้องหนักสิวะ มันจะได้จำ มันจะได้ไม่กล้ามายุ่งกับพวกเรา ต้องสงสารให้เข้าใจ
ถ้าพวกมันมาก็ไม่ต้องกลัว มีกูอยู่ทั้งคน พวกมันจะทำอะไรพวกมึงได้
เฮ้ย มีพี่เปาอยู่ทั้งคน อุ่นใจได้เลย
ใช้พวกนี้เปล่าวะ
ได้แล้วไอ้พวกนี้แหละ
เฮ้ย พวกมันมาจริงด้วยว่ะ
พวกมึงจะเอายังไงวะ
ก็ไม่เอาอะไรมากหรอก แค่จะเอาพวกมึงเข้าโรงพยาบาลสักสองสามคน
เฮ้ย มึงอย่าห้าวเกินไปแล้ว นี่ถิ่นกูนะเว้ย
เฮ้ย พวกเรา เอามาเลยเว้ย
เฮ้ย ไอ้โทหนีก่อนเว้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ย มันหนีไปแล้ว ตามมันไปแล้ว
เร็วดิวะไอ้โท วิ่งมา
จะหนีไปไหนวะ อย่าหนีนะเว้ย ตามมันไปแล้ว
โถ่เอ้ยจะหนีมาทำไมวะเพ่
เออ เอาหน้าหนีก่อน เดี๋ยวไปตามพวกมา
ไอ้พวกกระจอกเนี่ยไม่ทนามือเราหรอก
เฮ้ย เพื่อนมึงหนีไปแล้ว ตอนมีพวกเยอะ มึงห้าวมากใช่ไหม
ถึงไม่มีพวกกูก็ห้าวอยู่ดีเว้ย
เฮ้ย พี่ปิ้น
ต่อให้เขามาพร้อมกันหมดตาเอากูไม่ลงหรอกเว้ย
น้อย
เอ้ยใครทำเพื่อนกูวะ